ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ทำคลิปสายนะคะ คุณแม่แปลผ้ากำลังกลับมาค่ะ เพราะว่า เที่ยวนี้จะเป็นสีธรรมชาติเยอะค่ะ คุณแม่จะลองเล่นสีธรรมชาติลองดูค่ะ ค่ะเป็นสีย้อมมาจากเป็นคลั่งนะคะคลั่งน้ำสองค่ะคลั่งน้ำสองจะออกโทนชมพูพัดเทลนะคะ ค่ะหมายเลข11คุณแม่จะทำ2คลิปนะคะเพราะผ้ามันมี30ผืนค่ะ ค่ะสีธรรมชาตินี่ค่ะ คุณแม่เอามา30ผืนเที่ยวนี้ค่ะ ค่ะจะทำเป็น2คลิปคลิปละ15ผืนนะคะ ค่ะถ้าลูกค้าดูให้ดูต่อกันค่ะ คุณแม่จะหยิบยกครั้งแรกเป็นหมายเลข11ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 นะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะเป็นหมู่บ้านที่ทำสีธรรมชาติมาค่ะ ช่วงนี้สีธรรมชาติ ช่วงนี้ผ้าไหมจะตึงตัวอยู่ค่ะ สีธรรมชาติก็คุณแม่ได้มาเยอะค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะย้อมจากเป็นสีข้างน้ำสองนะคะ ราคา 2,900 ค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วเม็ดไอลายพริกไทยนะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ทางเชิงล่างก็เป็นชัยชนะชูธงของ ค่ะเป็นชูธงนะคะ ช้างชูธงชัยชนะค่ะ ค่ะสวยหรูค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ ราคา 2,900 เป็นราคาที่ย่อมเยาค่ะ ผ้าไหมค่ะ ถ้าสีธรรมชาตินี่ค่ะ จะอยู่ที่คลิปอื่นจะอยู่ที่ 3,000 กว่านะคะ คลิปของคุณแม่จะอยู่ที่ 2,900 ค่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวค่ะ เราต้องอ่อนโยนไปกับเศรษฐกิจนะคะ ตึงตัวค่ะ คุณแม่จะตึงของไม่ได้ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ค่ะราคาเป็นผ้าสีธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติ 100% ค่ะ ค่ะม้วนค่ะบ้านนี้ค่ะจะทำจากสีธรรมชาติค่ะ เย็บม้วนริมนะคะ ค่ะเป็น5ตะกอทอมือค่ะ นี่ค่ะดมแบบนี้ค่ะ ลูกค้าเคยซื้อไปบอกว่าผ้าเป็นดับมันไม่ใช่ค่ะ มันเป็นสีธรรมชาติค่ะ ถ้าสีธรรมชาตินี่ค่ะจะไปเราจะไปเอาเปลือกไม้ค่ะ แล้วก็มาต้มค่ะ ต้มกันอยู่ที่3ใบต้มกันเคี่ยวกันเอาน้ำแบบน้ำเคี่ยวเอาค่ะ เคี่ยวให้ได้น้ำแบบเข้มข้น แล้วก็หมักอยู่3คืนนะคะ มันจะเป็นน้ำหมักค่ะ เวลาไปติดกับย้อมกับสีผ้าไหมมันจะไม่อันนี้ค่ะ มันจะไม่คลายตัวนะคะ ติดแล้วติดเลยค่ะ สวยทนสวยนานค่ะ ค่ะสีเขียวนี่ค่ะ ไม่ใช่มองเป็นสีอันนี้นะคะ อย่ามองว่าเป็นสีเคมีนะคะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะเขียวเนี่ยค่ะ เขียวย้อมจาก ไอ้ต้นหูกวางค่ะ ค่ะหูกวางเวลาไปต้มค่ะจะเป็นน้ำเขียวนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 ค่ะสีธรรมชาติค่ะสีข้างหมายเลข11เป็นข้างน้ำสองนะคะ จะออกโทนสีนี้ค่ะข้างน้ำสองค่ะ ค่ะลายขอทะเลวนค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะคุณแม่ก็ตัดต่อภาพไม่เป็นนะคะจบปริญญาป .4 ค่ะเมื่อเที่ยวนี้คุณแม่เอาสีธรรมชาติมาเยอะหน่อยนะคะ30ผืน ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 ค่ะ ค่ะเป็นราคาที่อ่อนโยนนะคะ ค่ะคุณแม่จะทำ2คลิปค่ะเพราะว่าถ้าทำคลิปเดียวค่ะคลิปยาวเขาจะตัดคลิปนะคะเขาจะไม่ให้ทำค่ะถ่าย YouTube เนี่ยค่ะ ค่ะถ่ายคลิป YouTube ค่ะถ้าคลิปยาวเขาจะตัดคลิปเลยค่ะมันจะตัดออกแล้วก็จะโหลดไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็ลายค่ะเขาเรียกว่า
บอกว่าไง
ค่ะลายโฮนนะคะ
ก็คือบ่มักกินแม่ว่าก็บ่มักกิน
ค่ะสีธรรมชาติค่ะ ย้อมจากฟางน้ำสองนะคะเป็นสีพัดเทลค่ะนี่ค่ะเขาเรียกว่าสีธรรมชาติสีพัดเทลค่ะ
เขากิน มันก็บ่แม่นมักกิน
ค่ะอันนี้ก็สีเขียวนะคะคือ ใบสบู่ดำนะคะ ค่ะต้นสบู่ดำเกิดอยู่ที่หัวไร่ปลายนาบ้านของคุณแม่ก็มีค่ะต้นสบู่ดำค่ะคุณแม่เคยทำสีธรรมชาติอยู่ เวลาต้มออกมาค่ะ ต้นเป็นแดงๆยอดแดงๆแต่ว่าเป็นต้มมาออกมาเป็นสีเขียวนะคะเขียวสวยด้วยค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,900 ค่ะ ผ้าของคุณแม่มี4เมตรนะคะนี่ก็4เมตรนะคะ ค่ะผืนละ4เมตร ค่ะเป็นลายโฮนนะคะ ค่ะสีธรรมชาติค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะยกขีดลายลูกแก้วค่ะ อันนี้ลายลูกแก้วค่ะ5ตะกอนะคะ สีธรรมชาติค่ะราคาที่ 2,900 นะคะ ค่ะเป็นราคาที่เอื้อมมือถึงสีธรรมชาติค่ะ ค่ะอยู่ที่คลิปอื่นจะอยู่ที่ 3,000 กว่านะคะ คลิปของคุณแม่อยู่ที่ 2,900 ค่ะธรรมชาติ 100% ค่ะ ค่ะไม่ใช่ของปลอมนะคะเป็นธรรมชาติ 100% ค่ะ คุณแม่ก็เอามาขายเหมือนกันค่ะสีธรรมชาติแต่คุณแม่ช่วงนั้นแต่หยิบมาห่างๆนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่รับมาเยอะค่ะเอามาเยอะค่ะ30ผืนสีธรรมชาติค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่เอามาเยอะค่ะ ค่ะเพราะว่าเถ้าแก่บอกว่าให้เอามาช่วยหน่อยช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวขายของเงียบมากเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 ค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะเขาเรียกว่าพัดเทลค่ะสีพัดเทลคือสีธรรมชาตินะคะอ่อนโยนค่ะ ค่ะไม่บาดตาไม่แสบตานะคะเป็นราคาที่ถูกมากค่ะ ค่ะสวยในตาของท่านงามในตาของท่านผืนไหนค่ะโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่นะคะ ราคา 2,900 ค่ะเป็นสีธรรมชาติพัดเทลธรรมชาตินะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็4เมตรค่ะ ค่ะเป็น5ตะกอทอมือค่ะเป็นทอมือม้วนริมนะคะ ค่ะบ้านนี้ค่ะเป็นบ้านที่ทำสีธรรมชาติค่ะม้วนริมค่ะ เป็นจังหวัดสุรินทร์เป็นแหล่งที่ทำสีธรรมชาติคือบ้านนี้ค่ะเป็นผ้าธรรมชาติแบบ 100% ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะอันนี้ก็เป็นออกโทนสี ค่ะเป็นย้อมมาจากฝางค่ะพัดเทลค่ะพัดเทลจากฝางนะคะสีธรรมชาติคือพัดเทลค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,900 ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นลายดอกแก้วค่ะลายเก่าลายโบราณนะคะ ค่ะลายดอกแก้วค่ะสวยค่ะ ค่ะย้อมมาจากฝางนะคะต้นนี้ค่ะต้นฝางเกิดจากหัวไร่ปลายนานะคะ แล้วก็เราไปพันเอาไปสับเอามีดไปตัดมาสับๆแล้วก็ต้มค่ะแล้วก็เคี่ยวเอาน้ำค่ะ แล้วก็หมักน้ำประมาณ3คืนนะคะ ค่ะทำน้ำหมัก3คืนค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ดมดูจะเป็นกลิ่นของธรรมชาติค่ะ ค่ะท่านเอาไปก็รับไปก็ปรับน้ำยาผ้านุ่มก็หอมกลุ่นละมุนละไมนะคะค่ะแช่น้ำยาผ้านุ่มไว้ประมาณสัก 4-5 นาทีค่ะแล้วก็ยกขึ้นมารีดเนี่ยค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะนี่ลายดอกแก้วนะคะพัดเทลค่ะ อันนี้พัดเทลธรรมชาตินะคะย้อมจากต้นฝางนะคะราคาอยู่ที่ 2,900 มี4เม็ดนะคะ ค่ะมี4เม็ด อันนี้ผืนนี้ก็4เม็ดค่ะ คุณแม่มันจะไม่ให้เขาตัดออกค่ะจะตัดมันจะต่อยาวกันอยู่4เม็ดนะคะ ค่ะต้นนี้ก็ย้อมมาจากอันนี้ค่ะจะออกแดงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะจะออกคลั่งค่ะ มีธรรมชาติมีคลั่งมีฝางมีเขแล้วก็มีพวกเขียวก็เป็นขี้เหล็กก็เขียวนะคะ ค่ะตามที่คุณแม่เคยย้อมค่ะเป็นสับเสือเป็นสบู่ดำค่ะพวกนี้ค่ะถ้าเขียวค่ะ อันนี้เขียวนี่ค่ะเป็นดอกอัญชันนะคะ ออกเป็นฟ้านิดหนึ่งค่ะดอกอัญชันเวลาไปต้มออกมาน้ำสองจะเป็นดอกสีโทนฟ้าๆค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 ค่ะนี่ลายโฮนนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะอันนี้เป็นคลั่งน้ำแรกค่ะคลั่งน้ำแรกจะออกแดงๆนิดหนึ่งนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะหมายเลข8นะคะท่านชอบหมายเลขไหนก็โทรทักโทรแจ้งค่ะ ราคา 2,900 บาทค่ะเป็นลายลูกแก้วค่ะสีธรรมชาติค่ะ 100% ค่ะ 1,000% นะคะสีธรรมชาตินะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะบ้านนี้จะทำสีธรรมชาติกันทั้งหมู่บ้านนะคะเขาจะไม่ทำสีอื่นค่ะ จะเป็นโทนธรรมชาติทั้งนั้นค่ะช้างชูธงชัยชนะเชิงล่างนะคะ ค่ะคือเราไป ช้างนี้ค่ะจะเป็นตัวที่ ค่ะนำโชคลาภนะคะช้างสัตว์ใหญ่ก็คือเป็นสัตว์ที่ รู้ค่ะรู้ภาษาค่ะสอนได้บอกได้สอนได้นะคะเป็นสัตว์ที่แสนรู้นะคะ ค่ะเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์คือช้างชัยชนะชูธงนะคะ ค่ะเมืองช้างค่ะ สุรินทร์เมืองสางไงทินสางไงผ้าไหมสวยค่ะ ค่ะก็ต้องมีสัญลักษณ์เอกลักษณ์เป็นช้างนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นออกโทนสี พัดเทลค่ะพัดเทลนะคะ ค่ะชอบสีไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะธรรมชาติพัดเทลค่ะลายลูกดอกแก้วค่ะหมายเลข7นะคะ ค่ะเป็นลายดอกแก้วค่ะเป็นยกขีดเม็ดพริกไทยค่ะ เม็ดมะยมค่ะนี่ยกขีดเม็ดมะยมนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ 2,900 บาทนะคะ คุณแม่จะทำ2คลิปนะคะ คลิปละ15ผืนนะคะจะเวลาโพสต์คลิปไปจะโพสต์ต่อกันเลยนะคะ ค่ะคลิปละ15ผืนค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะเป็นผ้าสีธรรมชาติค่ะ 2,900 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ 2,900 บาทค่ะ 2,900 บาทค่ะ
เออของคน สักพัก
ค่ะนี่ก็สวยค่ะความยาว2เมตรกว้าง1เมตรมาตรฐานของผืนผ้านะคะผืนนี้ผืนใหญ่มากค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมก็ใส่ได้นะคะ หมายเลข6ค่ะออกโทนสีพัดเทลนะคะ ค่ะพัดเทลกลีบบัวค่ะสวยนะคะ ค่ะท่านชอบโทนสีไหนก็บอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ 2,900 บาทค่ะ ค่ะเป็นเม็ดพริกไทยนะคะเป็นสีธรรมชาติค่ะยกขีดลายลูกแก้ว5ตะกอเม็ดพริกไทยค่ะ ค่ะ 2,900 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ 2,900 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีค่ะ 2,900 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 2,900 บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดการงามตลอดปีค่ะ 2,900 บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะเป็นลายนี้ค่ะลายบายสีนะคะเขาเรียกว่าลายบายสีค่ะ 2,900 บาทค่ะ ค่ะยกขีดเม็ดพริกไทยนะคะพัดเทลค่ะเป็นสีพัดเทลทั้งนั้นเลยค่ะ พัดเทลคือสีธรรมชาตินะคะพัดเทลค่ะ ค่ะราคา 2,900 บาทท่านชอบลายไหนมรหัสไหนโทรบอกคุณแม่ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ 2,900 บาทค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นใส่ออกบุญไหนก็สวยใส่ออกงานไหนก็เลิศหรูนะคะ ค่ะผ้าไหมเนี่ยค่ะ สวยความผ้าไหมค่ะ สวยระยิบระยับนะคะ ค่ะ สวยทนสวยนานค่ะ สีธรรมชาตินี่ค่ะ ติดแล้วติดเลยค่ะ เวลาเราย้อมค่ะ ย้อมจากธรรมชาติค่ะ เป็นเปลือกไม้นะคะ ค่ะ มันจะสวยทนสวยนานค่ะ เวลาเราย้อมไปมันจะไม่คลายสีนะคะ บ่คลายสีเขาเกิดมาผ่าบ่ออกสีผ่าบ่ตกสีค่ะ มันจะไม่คลายสีค่ะ จะอยู่ที่ทรงนั้นสีนั้นก็คืออยู่ที่สีนั้นทรงตัวไปตลอดนะคะ ใส่จนเบื่อค่ะ นี่ก็โทนเปลือกไข่นะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ทับเทลค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะคะ ลายค่ะ เรียกว่าลายบันไดนาคบันไดสวรรค์ค่ะ ยกขีดลายลูกแก้ว5ตะกอสีธรรมชาติค่ะ ค่ะโทนธรรมชาติคุณแม่เอาโทนธรรมชาติมานะคะ 2,900 บาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ 2,900 บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ 2,900 บาทค่ะ ค่ะ 2,900 บาทนะคะ ค่ะคุณแม่ทำ2คลิปนะคะผ้า30ผืนค่ะ คุณแม่เอามาเที่ยวนี้ค่ะ จะทำคลิปละ15ผืน คุณแม่จะปล่อยคลิปต่อกันเลยนะคะ คลิปละ15ผืนนะคะ ค่ะเราจะดูตั้งแต่หมายเลข11ย้อนลงมาถึงหมายเลข1นะคะ คลิปนี้ค่ะ ค่ะคลิปต่อไปก็จะเป็นหมายเลข12ต่อนะคะ12ถึง10ค่ะ เพราะว่าผืนละคู่กันค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่คุณแม่รับมา4เม็ดนะคะ ผืนหนึ่ง4เม็ดค่ะ อันนี้ก็เป็นสีเปลือกไข่นะคะ ออกโทนส้มนิดนึงค่ะ ออกโทนอิฐนิดนึงนะคะ ค่ะหมายเลข3ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,900 ค่ะ ยกขีดเม็ดพริกไทยนะคะ ค่ะ5ตะกอค่ะลายค่ะสวยนะคะ ลายเก่าลายโบราณค่ะ ค่ะออกนุดๆนะคะ พัดเทลนุดนะคะ พัดเทลค่ะ พัดเทลออกส้มๆนิดหนึ่งนะคะ ออกสีอิฐนิดหนึ่งค่ะ ค่ะ พวกนี้จะย้อมผสมสีกันนะคะ ค่ะ เพราะว่าช่างเขาชำนาญมาแล้วค่ะ เรื่องผสมสีค่ะ เพราะว่าเขาจะทำสีธรรมชาติมาตั้งแต่โบราณโบราณค่ะ เป็นตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายค่ะ ค่ะ หมู่บ้านนี้ค่ะทำแต่สีธรรมชาติสีอื่นไม่ทำนะคะ ค่ะ จะเล่นแต่สีธรรมชาติอย่างเดียวและ5ตะกอค่ะ ค่ะ ถ้าบ้านอื่นทำก็จะไม่สวยเหมือนแบบนี้นะคะ บ้านนี้ทำจะได้สีสวยมากค่ะ ออกมาจะเป็นธรรมชาติมากเลยค่ะ ค่ะ จะเป็นอ่อนโยนค่ะ ค่ะ เป็นสีที่อ่อนโยนนะคะ 2,900 บาทค่ะ เป็นราคาที่อ่อนโยนค่ะ คุณแม่จะ ค่ะ บวกกำไรปลาทูเข่งเดียวนะคะ ช่วงนี้ค่ะ เศรษฐกิจตึงตัวเราจะ ค่ะ เราต้องอ่อนโยนไปกับเศรษฐกิจนะคะ ทุกวันนี้ค่ะ อันนี้ก็ดอกมะเขือปากกาต๊อบค่ะ สีเปลือกไข่ก็สวยนะคะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ ไม่โทนเปลือกไข่นะคะ พัดเทลกลีบบัวนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ออกพัดเทลนะคะ มันจะออกนิ่มค่ะ นิ่มนวลในตาเลยนะคะ ละมุนละไมค่ะ สวยละมุนละไมค่ะ ยกขีดลายลูกแก้ว5ตะกอค่ะ ลายดอกมะเขือปากกาต๊อกค่ะ ค่ะราคา 2,900 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 2,900 บาทนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นค่ะ วันนี้คุณแม่ยังไม่ได้ปล่อยคลิปนะคะ คุณแม่กำลังไปเอาผ้ากลับมาแล้วก็ ค่ะมาไลฟ์ค่ะ ค่ะในนี้ไลฟ์อยู่ค่ะ ค่ะลายลูกแก้วค่ะ เป็นพัดเทลนะคะ ออกนูดๆค่ะ ค่ะพัดเทลค่ะ สวยมากเลยค่ะ สีอ่อนโยนมากเลยค่ะ ค่ะบางทีฝางเนี่ยค่ะ ย้อมน้ำสองน้ำสามจะออกเป็นสีนูดอีกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ สีพัดเทลอ่อนโยนมากค่ะ อันนี้ก็ดอกมะเขือเหมือนกันค่ะ ดอกมะเขือไล่เลี่ยกันอยู่2รหัสนะคะ ค่ะมีรหัส1กับรหัส2ก็ดอกมะเขือค่ะ ค่ะจะออกแตกต่างกันนิดนึงนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,900 บาทค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ค่ะ5ตะกอทอมือนะคะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ 2,900 บาทค่ะ ค่ะ 2,900 บาทนะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติวันนี้ค่ะ5ตะกอทอมือด้วยค่ะ ความยาว2เมตรกว้าง1เมตรนะคะ ใส่ออกบุญไหนก็สวยออกงานไหนก็เลิศหรูดูเด่นค่ะ 2,900 บาทค่ะ ค่ะคุณแม่จะทำคลิปละ15ผืนนะคะ คลิปนี้ผ่านไปแล้ว15ผืนจะมีคลิปต่อกันนะคะ ถ้าเราดูต่อก็ดูต่อกันเลยนะคะ คุณแม่จะปล่อยคลิปเป็นช่วงค่ะ ช่วง15ผืนแล้วก็คลิปหลังก็15ผืนค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ